ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของจินตนาการสร้างสรรค์ของเยาวชนต้นแบบครับน้องไข่มุกศรีเจริญครับขณะนี้เองเนี่ยผมจะยืนอยู่ที่ชายหาดขนอมที่นครศรีธรรมราชนะครับสังเกตเห็นวิธีการคิดของน้องไข่มุกครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่งก็คือเขาจินตนาการความมีความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อวาดภาพความสวยงามบนชายหาดครับมีคุณพ่อนะครับมีป้าป๋านะครับมีน้องไข่มุกมีคุณแม่ด้วยซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าเยาวชนต้นแบบหรือว่าการบ่มเพาะให้เด็กนั้นมีความรักกับครอบครัวรักธรรมชาติรักความสวยงามแล้วถือว่าเป็นวิธีการคิดของเด็กนะครับโดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งอย่างใดทั้งสิ้นเลยนะครับน้องไข่มุกเองตอนนี้เองประมาณเกือบหกขวบแล้วนะครับแล้วอยู่ในช่วงของอนุบาลชั้นที่สามครับเป็นบุตรของแม่หนูกับทางผมเองนะฮะแล้วสำคัญยิ่งคือน้องไข่มุกเองก็มีความเฉลียวฉลาดเกินวัยครับสำคัญยิ่งตอนนี้ฟันหลอสองซี่แล้วครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของเยาวชนต้นแบบน้องไข่มุกวันก่อนเราเผยแพร่น้องมังกรไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้ครับเราอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าน้องไข่มุกเองก็มีวิวัฒนาการเอ่อไม่เบาเลยครับแล้วถือว่าเป็นวิธีการคิดของเด็กปัจจุบันนี้นะครับเราถือนะครับว่าทำไมผมอยากจะปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนคนต้นแบบเยาวชนทุนมนุษย์หรือแม้แต่เรื่องของทุนมนุษย์สร้างได้เนี่ยนะครับเราถือว่าเราต้องเริ่มจากการที่เราดูจากเรื่องครอบครัวครับอนูเล็กของครอบครัวเนี่ยเป็นความมีความสำคัญยิ่งนะครับเพราะจะมีคุณพ่อคุณแม่มีผู้ปกครองมีปู่ย่าตายายสมัยก่อนของเราองค์การเราในบ้านเราเนี่ยจะเป็นองค์การขยายครับขนาดใหญ่แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับหายากครับผมเองก็อยากจะดูแลรักษาเรื่องครอบครัวเรื่องสังคมเรื่องการศึกษารวมทั้งเรื่องการพัฒนาเยาวชนสู่สังคมที่มีคุณภาพนะครับอย่างน้อยเราจะเห็นนะครับว่าวิธีการคิดของเยาวชนคนต้นแบบเนี่ยเราควรจะต้องมีเวทีเขาได้คิดได้เห็นแล้วก็มีการดำเนินการผลักดันต่างๆหลากหลายครับตอนนี้เราเห็นน้องไข่มุกได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับอันนี้เป็นบริเวณส่วนหนึ่งครับที่เราพยายามพาบุตรหลานนะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนด้วยจากการที่เราทำงานหนักแล้วครับเราควรจะต้องมีเวลาให้กับครอบครัวแล้วถือว่าเป็นการเสริมสร้างสังคมพร้อมกับครอบครัวไปด้วยครับงานก็ไม่เสียได้ครอบครัวต่างหากนะครับช่วงนี้ไปดูบรรยากาศอยู่ทั่วๆไปนะครับเชิญเลยครับ
ให้ให้หรือว่า ให้สวยไหม
อือฮึ อย่าโดนน้ำทะเล
ห้องเดียวกันด้วย ฟังอาจารย์ดรวิชัยโทรมาว่าดูดูเรื่อง ก็คิดว่า